อ่ะก็ hello ได้เลยละกันนะครับ สวัสดีนะ คนดูนะครับที่เล่นเกมยิงปืนทุกคนนะครับเคฟก็วันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับเคเนาะก็วันนี้เนี่ยก็คือ เราอยู่กันใน map นะครับ Arsenal กันอีกเช่นเคยนะครับเคเนาะก็ map นี้เนี่ยก็คืออ่ายังไงนะ ก็เป็น map ยิงปืนที่น่าจะนิยมที่สุดใน Arsenal แล้วนะครับ อันนี้ที่ผมสังเกตจากอ่ายอดคนดูแบบพร้อมๆกันนะครับเคเนาะก็เยอะมากๆเลยนะครับเคฟก็วันนี้เนี่ยเรานะครับก็จะมาเล่นแบบ Arsenal นะครับแต่เป็นอีเวนต์นั่นเองนะครับเคเนาะก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนแบบบรรยากาศบ้างนะครับ แล้วถามว่าทำไมไม่มีคนเลยนะครับ ก็นี่เป็นเอ่อเซิร์ฟ วี ไอ พี นั่นเองนะครับเอาง่ายครับเซิร์ฟส่วนตัวเลยนะครับก็เดี๋ยวสำหรับทางด้านของเซิร์ฟส่วนตัวเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่อ่าอยากเล่นนะครับ ถ้าผมอ่าไม่ใช้งานอะไรมากเนี่ยผมอาจจะทิ้งลิงก์ปล่อยไว้ให้เล่นนั่นเองนะครับครับแม่นะตอนนี้นะครับอีเวนต์ Five Nights at Arsenal เนี่ยเราก็ถึงคืนที่ห้าแล้วนะครับโอเคนะเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันได้เลย
จีสัสอาอาอาน่าสงสารจริงนะแล้วใกล้กันแม่อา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 มาเจอกูแล้ว ตอนนี้กูเจอไม้สองแผ่นอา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 
ครับเราก็อ่ะมาถึงกันแล้วนะครับสำหรับคืนที่ห้านะโอ้นี่ดูดาวตรงนี้เลยครับแม่งนะห้าดาวเลยนะแม่งกูจะรอดปะเนี่ยตอนนี้คือตื่นเต้นมากเลยนะครับคือถึงคืนสุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับครับไปกันเลยดีกว่านะครับก็สำหรับทางด้านของสิ่งที่เราต้องการเนี่ยก็ดูเหมือนว่าอ่าเหมือนเดิมทุกอย่างครับยกเว้นจำนวน
Hey, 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 welcome back.
นะ
This isn't fun anymore, is it? It wasn't your fault. It wasn't my fault either. As nerdy as it sounds, this outcome was predetermined. It couldn't have been avoided.
ครับมาก็ดูเหมือนว่าประโยคของคนที่คุยในโทรศัพท์เนี่ยเหมือนจะไม่มีอะไรมากนะโอเคโอเคอันนี้ของจริงนะโอเคนะก็ตื่นเต้นมากเลยนะคืนที่ห้าแล้วนะถ้าผมอ่าไม่ได้พูดตรงไหนไปเนี่ยอ่าผมอาจจะใช้สมาธิเล่นอยู่นะคือมันก็แบบจริงจังหน่อยนะคืนห้าแล้วนะแบบคือสุดท้ายแล้วเล่นๆไปมันก็อาจจะแบบเออเดี๋ยวกูแพ้นะโอเคนะเดี๋ยวผมจะใช้วิธีการไล่สำรวจทีละห้องน่าจะดีกว่านะโอเคนะไป let's go ครับอ่าเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็โอเคแป๊บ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 ดูเหมือนว่าอาจจะชนะได้ไวๆเลยนะ โอเคอันนี้ของปลอมนะครับมีควันเนาะ มีเอฟเฟกต์ โอเคของจริง อ่าของจริงโอ้แป๊บเดียวนะครับแล้วก็อันนี้คือ ผมยังไม่เจอทางด้านของ อ่าหุ่นยนต์ตัวสีฟ้าเลยนะ ยับคืนที่ห้า คืนที่ห้านะโอเคห้องนั้นผมน่าจะสำรวจหมดแล้วนะโอเคครับเดี๋ยวผมขอไปกดก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คดูหน่อยดีว่ามันตันเท่าไหร่วะ เดี๋ยวเดี๋ยว รีบเอาไอ้นินจาออกก่อนเลยแล้วกันครับ มันตันเท่าไหร่วะ อ้าวดูเหมือนว่าจะตันที่เก้าสิบนะครับโอเคเนาะ โอเคยากยาก ยับเดี๋ยวเรามาไล่หาห้องนี้กันเลยดีกว่านะครับ เอ ตัวนู้นหายไปไหนวะ โอเคครับของปลอมเนาะ ห้องนี้หาหมดแล้วนะ มามามามันมามันมา เคเคเค อุ้ยหาหาหาไว้มากเลยนะครับ นี่กูมา speedrun ได้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวผมรีบกลับ ผมรู้สึกว่าผมได้ยินเสียงว่ะ เสียงไอ้ตัวสีฟ้านะครับ เดี๋ยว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  เคเคเค เดี๋ยวรีบกลับไปห้องนี้ก่อนนะครับ แม่งตอนนี้โคตรกดดันเลยนะ เอ้ย ค่อยๆนะค่อยๆนะแม่งทุกคนดูดิแม่งผมได้แป๊บเดียวได้เจ็ดอันแล้วอะโอ้โห โอเคไม่ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบ แต่กูก็ทำตัวเหมือนรีบอยู่ดีอะ ถึงจะบอกว่าไม่ต้องรีบเถอะ เย็บ โอเคไม่มี ไม่มีห้องนี้เช็คแล้วเกือบลืมไปเลยไปฝั่งนู้นกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเก็บก่อนโอเคไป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  let's go let's go จริงไหมของจริงอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่วะ มันไม่ขึ้นแสดงว่าไม่ใช่นะครับโอเค ของปลอม ของปลอมอ้าว มันเริ่มเล่นกูแล้ว ของปลอมอ้าวชีด อันนี้จริงโอเคสวย เฮ้ยเมื่อกี้มันขึ้นเปล่าวะ เฮ้ย เมื่อกี้มันขึ้นเปล่าวะทุกคน หรือว่าผมรีบตัดสินใจเก็บเกินวะ <laughs> ผมรีบตัดสินใจเก็บเก็บแน่เลยนะ เอนะแม่งไอ้เหี้ยเปิดมากูก็โดน jump scare แล้ว โอ้ยยากจริงครับยากจริงเนาะ ไป มามามา มันมามันมา โอ้ยเดินไวมากเลยนะครับ โอเครีบรีบไปซ่อนก่อน โอ้ยเหี้ยเดินไวมากเลยนะครับ เก็บก่อนเก็บก่อน เดี๋ยวนะตอนแรกกูลืมแล้วกูเก็บห้องไหนบ้างเลยวะแม่งเดี๋ยวมึนอีกโอ้โห เชี่ยเอ้ย เมื่อกี้ตอนที่ผมโดน jump scare เนี่ยผมน่าจะ แบบน่าจะรีบเก็บแน่เลยนะ ว้า
I enjoy the way you squirm between my teeth.
เชี่ย เอาว่ะคืนห้า ของจริงว่ะแม่งยากแท้ เอาว่ะ คืนที่ห้ายากจริงๆ ไม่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 ระดับผมผ่านมาทั้งสี่คืนแล้ว ผมต้องเอาชนะให้ได้ เฮ้ยทำไมทำไมคืนที่ห้าแม่งไอตัวนั้นมันฉลาดจังวะ โอเคแล้วเก็บพวกนี้กันเลยดีกว่านะ เชี่ยชิบหายแล้วผมเก็บผิดแน่เลย เสียงขึ้นอย่างนั้นกูเก็บผิดแน่เลย ไม่มีเอากูเก็บ มีไหม เอาไม่มีกูเก็บ เคลียบเคลียบเคลียบ ห้องนี้ผมเคลียร์หมดหรือยัง เอามีกูไม่เก็บโอเคตรงนี้เคลียร์หมดแล้วนะ ชีด โอ้ยมันมาว่ะทำไมมันฉลาดจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค มันมาอีกแล้ว ยากจริงๆ เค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  เอาให้เต็มเอาให้เต็ม ไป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 เก็บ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  โอ้ยเชี่ยผมเก็บผิดเหรอวะ เมื่อกี้กูดูไม่ทัน เชี่ยแล้วเชี่ยแล้วเชี่ยแล้ว เฮ้ยมาไวจังวะ มาบ่อยกันไปแล้วผมว่า ยากนับยากเนาะ ผมว่าคลิปนี้แม่งต้องตัดเยอะแน่เลยนะโอเคหาหาโตหาโต อย่าบ่นเลย มาอีกแล้ว สวย ของปลอมกูไม่เก็บอ่ะ แม่งไอ้เหี้ย ผมกลัวตัวสีฟ้ามากที่สุดแล้ว <laughs> รู้สึกว่าตัวเอ่อนินจานะครับตัวนินจากับเอ่อ ไอตัวของปลอมอ่ะคือมันแค่แบบเราแค่รู้ว่ามันแบบยังไงนะ jump scare เรา แล้วรับมือมันยังไงก็พออัปเตตัวสีฟ้าเนี่ยคือเราต้องหนีมันอย่างเดียวเลยนะ เคียบ โอเคทักอะไรอีกเนี่ย โอเคห้องนี้ ไม่มีนะโอเคมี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 เห็นไหมเกตเล็กๆอยู่ เร็ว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  ไม่มีนะ ขอละ สวย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตหนีไอตัวนี้ก่อน แล้วก็ผมก็ไปหลบที่นินจามาหลบก่อนมาแวะหลบเช็ค ของปลอมเช็คของปลอมโอเค แล้วกลับมานี่เล่นแบบมีทริคเออ เคครับเหลือสองชิ้นแล้วนะ อีกนิดเดียวแล้ว โอ้เชี่ย โอเคโอเคผมคิดว่าผมรีบไปเลยดีกว่านะครับ รีบไปหาก็น่าจะ work ดีนะ โอ้ของปลอมเฮ้ย แย่จังเลยเนาะ ของจริงเฮ้ยไม่เหลวโอเคโอเค ไอ้นินจามา เฮ้ยครบแล้วครบแล้วเหลือแต่แผ่นไม้แล้วนะตอนนี้ จังหวะนี้นะผมเหลือแต่แผ่นไม้แล้วเออเฮ้ย โอเคทีนี้แก๊สนี่ไม่ต้องเก็บแล้วนะมีแต่ของปลอมแล้วแหละเนาะ มาอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันมามันมา อุ้ยเชี่ยนิดเดียวก็จะหมดแล้วนะโอเคครับกดยาวๆไปเลยนะ ตั้งสตินะ แม่งต้องเล่นอย่างมีสติ <laughs> ถึงจะยากแค่ไหน เอาวะ โอเคผมผมรีบไปดีกว่านะครับ ตอนนี้มันมาแล้ว ไอตัวผู้หญิงนะครับ โอเคเนาะ โอ้ยตอนนี้กดดันมากนะครับ แม่ง ตอนนี้คือ อีกสองแผ่นอยู่ไหนวะแผ่นไม้โง่ๆนั่น ไม่น่าอยู่ห้องนี้แน่เลย ผมว่าต้องอยู่ทางเดินตรงนี้หรือเปล่า มามันมา ไม่ใช่ มันอยู่ไหนวะ เชี่ย อืมหรือว่ามันอยู่ อ๋อนี่ไง อุ๊ยแผ่นสุดท้ายแล้วทุกคน นิดเดียวแล้วนิดเดียวแล้ว เทียบตอนนี้เอ่อ ซี พี ยู ผมดูเหมือนว่าน่าจะทำงานหนักหน่อยนะ เพราะว่าผมอัดวิดีโอนะครับโอเค นะครับคือ ก็นั่นแหละเนาะ เฮ้ยของจริงหรือเปล่าเก็บไหมเก็บดีไหมทุกคน อ่างั้นกูเก็บโอ้สวยอ่า ยี่สัตว์ เทียบตอนนี้ผมไม่มีอาวุธอยู่ในมือแล้ว เชี่ยเอ้ย เดี๋ยวยังยังมีจุดหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวผมขอกดนี้ก่อนนะครับโอเคนะ ใจเย็นๆนะครับ คือสุดท้ายแล้วค่อยๆเล่นเนาะไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบ อย่าประมาทนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไล่ ไล่นี้ทีละห้องเลยดีกว่าเนาะ มีหรือเปล่าตรงห้องนี้ไม่มี ชึบ เคียบเคียบเดี๋ยวผมรีบไป อ่าไขลานไอ ที่กล่องก่อนดีกว่าเนาะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ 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 เกือบบ่รอดโอ้ ดีนะบ่ไปทันนะ เฮีย ไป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 มาหาพ่อ อย่ามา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  คาถาไปไกลๆตีนกู เคียบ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 เดี๋ยวผมขอไปปั่นให้เต็มเลยดีกว่าเนาะ เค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 จะได้แบบโล่งใจแล้วก็ไอ้นี้ยาวๆเลยนะครับ เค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  สามนิดเดียวแล้วทุกคนนิดเดียวแล้วเคไป ยาวๆนับยาวๆโอ้มันมาแล้ว เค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 รีบไล่หาเลยดีกว่านะ ตอนนี้ ซี พี ยู กูก็เริ่มเป่าแล้ว นี่นี่นี่ห้าหก หกแล้วหกแล้วนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนะทุกคน อีกนิดนึงแล้ว โอ้ยสิเคียบมาก็เมื่อกี้ผมก็เจออีกสองจุดแล้วนะเหลือจุดสุดท้ายแล้วเนาะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่ผมไม่เคยเดินไปแน่เลยนะครับ ที่จะมีเอ่อจุดที่วางเอ่อเชื้อเพลิงนะ เดี๋ยว เดี๋ยวขอไปตั้งไปตั้งหลักก่อน โอเคโอเค น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละผมว่า จะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลโอเคครับจุดสุดท้ายแล้วไป let's go let's go วู้ฮู้ ชนะแล้ว โอ้โห ชนะแล้วชนะแล้ว ครับก็คลิปวิดีโอนี้ก็จะมีเพียงแค่นี้เลยนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับคืนที่ห้านั่นเองนะครับครับก็ อาจจะคืนนี้จะดูไม่มีอะไรมากนะครับเคนะก็แบบ อืมก็มันชินแล้วอะนะก็ครบสี่คืนแล้วนะครับครับ อ่าหมดไหมนะครับหมดไหมครั้งที่ห้านะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผมได้เป็นทางด้านของ skin นะครับ
You did it, just like I knew you would.
นี่เนาะ เหมือนจะเป็น skin แบบ ยังไงวะยามเหรอนะรปภหรือเปล่าหรือว่าตำรวจอ่ะนะเคเดี๋ยวเราไปดู skin กันเลยดีครับก็สำหรับทางด้านของ skin เนี่ยนะครับก็คืออ่าจะเป็นทางด้านของ skin นะครับที่มีชื่อว่าอ่านะ Sloucher Delinquent นั่นเองนะครับครับก็อาจจะต้องขออภัยนะครับก็คือเป็น skin ที่ไม่ใช่ skin แยกเหมือนเจ้าตัวพวกนี้เหมือนเดิมนะครับแต่เป็น skin ที่อยู่ใน skin หลักของเจ้า skin ที่มีชื่อว่า Delinquent นะครับตัวนี้นะครับก็ให้เรากดเข้าไปที่ฟันเฟืองเลยครับนี่นะครับตัวนี้เลยนะครับ นะ Sloucher Delinquent นะครับอาจจะต้องขออภัยนะครับก็ เราไปเปิด Google อ่าน ดูแล้วกันนะครับเคนะก็เอาจริงตอนแรกกูก็อ่านไม่ออกเลยเนาะครับ นี่นะลักษณะก็จะมีประมาณนี้เลยครับดูเหมือนว่าจะมีออร่าด้วยนั่นเองนะครับโอเคนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูอ่า skin